ตราสารเงินกองทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับออกเสนอขายช่วงที่2นะครับโดยอายุตราสารคือ 10 ปี ดอกเบี้ย 3.5% นะครับเป็นหุ้นกู้ระดับ AA นะครับเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของตัวหุ้นกู้ตัวนี้กันนะครับ ใครคงไม่รู้จักนะธนาคารกรุงศรีอยุธยานะครับแล้วก็ใครเล็งเอาไว้ก็เดี๋ยวลองดูก่อนเข้าสู่เนื้อหาฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็การลงทุนมีความเสี่ยงผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนนะครับ ระยะเวลาการเสนอขายหุ้นกู้ไม่ใช่หุ้นกู้เป็นตราสารเงินนะครับตราสารเงินกองทุนเปิดให้จองซื้อระหว่าง 11 12 13 มิถุนายน 2567 ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนเสนอขายตราสารเงินกองทุนชนิดระบุชื่อผู้ถือประเภทด้อยสิทธิ์และไม่มีประกันมีผู้แทนผู้ถือตราสารเงินกองทุนและผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีสิทธิ์ไถ่ถอนตราสารเงินกองทุนก่อนกำหนด ที่นับเป็นเงินกองทุนชั้นที่ 2 ตามหลักเกณฑ์ของธนาคารแห่งประเทศไทยและสามารถรองรับผลการขาดทุนของผู้ออกตราสารเงินกองทุนได้เมื่อผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีผลการดำเนินงานที่ไม่สามารถดำเนินกิจการต่อไปได้โดยสามารถตัดเป็นหนี้สูญทั้งจำนวนหรือบางส่วนหากทางการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทางการเงินตราสารด้อยสิทธิ์นะครับเพื่อนับเป็นเงินกองทุนประเภทที่ 2 ของธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนครั้งที่ 1/2567 ครบกำหนดไถ่ถอนปี 2577 นะครับ 10 ปีเต็มซึ่งผู้ออกตราสารเงินกองทุนมีสิทธิ์ไถ่ถอนหุ้นกู้ก่อนครบกำหนดและมีข้อกำหนดให้สามารถตัดเป็นหนี้สูญทั้งจำนวนหรือบางส่วนหากทางการตัดสินใจเข้าช่วยเหลือทางการเงินนะครับอายุตราสาร 10 ปีอัตราดอกเบี้ย 3.5% ต่อปีมูลค่าตราไว้หน่วยละ 1,000 บาทราคาเสนอขายหน่วยละ 1,000 บาทตราสารเงินกองทุนเสนอขายไม่เกิน 10 ล้านหน่วยคิดเป็นมูลค่าไม่เกิน 10,000 ล้านบาทจ่ายดอกเบี้ยทุกๆ 3 เดือนตลอดอายุตราสารเงินกองทุน เสนอขายให้กับผู้ลงทุนสถาบันหรือผู้ลงทุนและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่นะครับข้อจำกัดการโอนตราสารเงินกองทุนการโอนตราสารเงินกองทุนทุกทอดจะสามารถโอนให้เฉพาะต่อผู้ลงทุนสถาบันและหรือผู้ลงทุนรายใหญ่เท่านั้นเว้นแต่เป็นการโอนทางมรดกนะครับอันดับความน่าเชื่อถือของตัวตราสารเงินกองทุน AA นะครับโดยบริษัทฟิตเรตติ้งประเทศไทยจำกัดเมื่อวันที่ 28 มีนาคม 2567 นะครับผู้จัดการการจำหน่ายตราสารเงินกองทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนายทะเบียนตราสารเงินกองทุนธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนผู้แทนผู้ถือตราสารเงินกองทุนธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชนระยะเวลาการเสนอขายนะครับช่วงที่ 1 ผ่านไปแล้วเราจะไม่พูดถึงเสนอขายช่วงที่ 2 11 12 13 มิถุนายน 2567 สำหรับผู้ลงทุนสถาบันและผู้ลงทุนรายใหญ่ซึ่งไม่ใช่บุคคลธรรมดานะครับแล้วก็ผู้ลงทุนรายใหญ่ไม่ว่าจะเป็นผู้ถือหุ้นนะครับ BAY 296A หรือไม่นะครับหรือและไม่ว่าจะได้รับสิทธิ์จองซื้อในการจองซื้อช่วงที่ 1 แล้วหรือไม่นะครับ ก็ ยื่น เดี๋ยวเรามาดูแฟลชชีตกันเล็กน้อยนะครับเพื่อให้ทำความเข้าใจกันหน่อยนะครับ ตัวแฟลชชีต ธนาคารกรุงศรีอยุธยาจำกัดมหาชนนะครับตัวตราสารนี้อันดับความเสี่ยงอยู่ที่อันดับ 7 เลยเพราะว่าเป็นตราสารนะครับที่เรียกว่าหากมันเกิดปัญหานะครับก็สามารถตัดหนี้สูญได้นะครับ เพราะนั้นคนที่จะซื้อตราสารนี้หรือผู้ลงทุนที่จะซื้อตราสารนี้เขาก็จะต้องมั่นใจก่อนว่าตราสารนี้บริษัทนี้ไม่มีทางที่จะเกิดปัญหาเหล่านั้นนะครับ อันดับความเสี่ยงอยู่ที่ 7 นะครับ ความเสี่ยงผู้ออกตราสาร ความเสี่ยงด้านเครดิตนะครับความเป็นไปได้ที่ธนาคารอาจจะสูญเสียเนื่องจากมูลค่าสินทรัพย์ที่ด้อยลงรวมถึงสินทรัพย์นอกงบดุลโดยเป็นผลจากฐานะทางการเงินของลูกหนี้ด้อยลงนะครับหรือการไม่สามารถชำระหนี้หรือปฏิบัติตามสัญญาได้ซึ่งส่งผลกระทบต่อเงินกองทุนของธนาคารและอาจส่งผลให้ธนาคารสูญเสียเงินทุนสำรองของธนาคารความเสี่ยงด้านตลาดนะครับความเสี่ยงที่เกิดผลเสียหายอันเนื่องมาจากความผันผวนด้านราคาที่เกี่ยวข้องกับอัตราดอกเบี้ยอัตราแลกเปลี่ยนตราสารทุนและสินค้าโภคภัณฑ์ที่มีต่อบัญชีเพื่อการค้าและบัญชีเพื่อการธนาคารความเสี่ยงด้านสภาพคล่องความเสี่ยงที่อาจจะเกิดจากการที่ธนาคารไม่สามารถชำระหนี้สินและภาระผูกพันเมื่อถึงกำหนดเนื่องจากไม่สามารถที่จะเปลี่ยนสินทรัพย์เป็นเงินสดได้นะครับและหรือไม่สามารถที่จะจัดหาเงินทุนได้เพียงพอหรือไม่สามารถที่จะจัดหาเงินทุนได้แต่มีเงินต้นทุนสูงนะครับซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเชิงลบ ต่อรายได้และเงินกองทุนของธนาคารและความเสี่ยงด้านการปฏิบัติงานนะครับความเสี่ยงที่จะเกิดความเสียหายต่างๆอันเนื่องมาจากความไม่เพียงพอหรือความบกพร่องของกระบวนการภายในระบบงานบุคลากรและจากเหตุการณ์ภายนอกองค์กรซึ่งรวมถึงความเสี่ยงด้านกฎหมายแต่ไม่นับรวมความเสี่ยงด้านกลยุทธ์และความเสี่ยงชื่อเสียงนะครับโดยประมาณนี้ คำเตือนนะครับก่อนตัดสินใจลงทุนผู้ลงทุนต้องใช้วิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับผู้ออกตราสารหนี้และเงื่อนไขของตราสารหนี้นะครับรวมทั้งความเหมาะสมในการลงทุนและความเสี่ยงที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างดีการมีผลใช้บังคับของแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้มิได้เป็นการแสดงว่าคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์คณะกรรมการกำกับตลาดทุนหรือสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์แนะนำให้ลงทุนในตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือมิได้เป็นการประกันราคาหรือผลตอบแทนของตราสารหนี้ที่เสนอขายหรือรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้แต่อย่างใดทั้งนี้การรับรองความครบถ้วนถูกต้องของข้อมูลในแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนี้เป็นความรับผิดชอบของผู้เสนอขายตราสารหนี้หากแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีข้อความหรือรายการที่เป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ ผู้ถือตราสารหนี้ที่ได้ซื้อตราสารหนี้ไม่เกิน 1 ปี นับแต่วันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนนั้นมีผลใช้บังคับ มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายจากบริษัทหรือเจ้าของตราสารหนี้ได้ตามมาตรา 82 แห่งพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ ปีพุทธศักราช 2535 ทั้งนี้ภายใน 1 ปีนับแต่วันที่ได้รู้หรือควรรู้ว่าแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนเป็นเท็จหรือขาดข้อความที่ควรต้องแจ้งในสาระสำคัญ แต่ไม่เกิน 2 ปีนับจากวันที่แบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนมีผลใช้บังคับ ผู้ลงทุนสามารถที่จะตรวจสอบหรือขอสำเนาแบบแสดงรายการข้อมูลการเสนอขายตราสารหนี้และร่างสื่อชี้ชวนได้ที่ศูนย์สารสนเทศตลาดทุนสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์ 333/3 ถนนวิภาวดีรังสิต แขวงจอมพล เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร 10900 ในทุกวันทำการของสำนักงาน เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาและ 13 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือทางเว็บไซต์ www.set.or.th คำเตือน การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนต้องศึกษาข้อมูลก่อนการตัดสินใจลงทุนทุกครั้งและก็ทุกประเภทด้วยนะครับ ก่อนจากกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ แล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ติดตามนะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการออมเงินนะครับ หุ้นกู้ แล้วก็บัญชีธนาคารต่างๆ บัญชีเงินฝากต่างๆนะครับ แคมเปญที่สำคัญต่างๆนะครับ ได้ที่channel นี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์หน่อย มีคลิปมากมายนะครับ ที่จะนำเสนอในทุกๆวันนะครับ ที่ผมจะนำมาเล่านะครับ เรื่องราวเกี่ยวกับการเงินการธนาคารนะครับ หุ้นกู้นะครับ เงินฝากต่างๆนะครับ รวมถึงเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับ ด้านอสังหาริมทรัพย์